สารพันข่าวสารวันนี้ พบกับพังหยกช้างแสนรู้ที่สวนนงนุชพัทยา ตวัดปลายงวงวาดภาพวันแม่ จากนั้นไปแซบกับลีลาการแข่งขันตำส้มตำที่จังหวัดสุรินทร์ ปิดท้ายกับช่วงนี่และเมืองไทย จะพาไปไหว้พระทำบุญที่พระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษกอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับได้เวลามาติดตามข่าวสารที่ต้องบอกว่ามีทั้งเนื้อหาสาระและก็ความบันเทิงสอดแทรกกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ไปเริ่มข่าวแรกนี่ต้องบอกว่าเรื่องของความน่ารักของช้างไทยนี่ต้องบอกว่าถือว่าเป็นช้างแสนรู้นะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ล่าสุดก็มีความน่ารักของช้างแสนรู้นะครับ ที่สวนนงนุชพัทยานะครับ เอามาฝากกันความสามารถพิเศษของเจ้าช้างพังหยกตัวนี้ก็คือการใช้งวงเนี่ยเขียนแต่ปกติเราจะเห็นวาดภาพใช่ไหมแต่งวดนี้นะครับ
อืม ใช่ ดอกไม้อะไรอีก
เหนือล้ำไปกว่านั้นนะครับ เพราะว่าเขียนเป็นประโยคเป็นพยัญชนะเป็นตัวอักษรเลย
โอ้ตายแล้วเก่งจัง
นะครับ ก็ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือความน่ารักนะครับของช้างแสนรู้ที่มีชื่อว่าพังหยกนะครับวัย 10 ปีนะครับ
ค่ะ
ก็ออกไปแสดงความสามารถด้วยการตวัดปลายงวงนะครับ เขียนอันนี้ใช้คำว่าเขียนนะ
ค่ะ
มีคำว่าช้างอยู่ได้ด้วยพระบารมีแม่นั่นเอง แต่อันนี้วาดรูป
อื มยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อันนี้วาดรูปก่อนนะครับ
เดี๋ยวคุณต้องใจเย็นๆ เขาบอกว่างานประณีตงานฝีมือต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อน
นะ อันนี้พังหยกเขาวาดรูปเนี่ยเป็นรูปหัวใจสีแดงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีดอกมะลิด้วยก็เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นั่นเองนี่
อ๋อ อันนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วคำแรก
อันนี้เป็นไง
ช้าง
ช้างนะ
อืม
จริงๆคำเต็มก็คือช้างอยู่ได้ด้วยพระบารมีแม่นั่นเองนะครับก็สื่อให้เห็นถึงพระบารมีนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนั่นเอง
ค่ะ
ที่ทรงมีพระราชดำรินะครับ ให้อนุรักษ์ช้างไทย
ค่ะ
จนทำให้ช้างได้มีที่อยู่อาศัยปลอดภัยและก็พ้น จากการถูกไล่ล่านะครับ
อืม
และก็เพื่อเป็นการน้อมรำลึกนะครับในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ค่ะ
12 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับที่ก็บอกว่าปีนี้เวียนมาบรรจบครบ 82 พรรษานะครับทางด้านคุณกำพลตันสัจจานะครับผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาเนี่ยบอกว่าเนื่องในวโรกาส
ใช่ค่ะ
12 สิงหามหาราชินีนะครับทางสวนนงนุชพัทยาได้เปิดให้เที่ยวชมสวนนงนุชพัทยาฟรีนะครับระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 สิงหาคมนี้ตบมือหน่อย ฟรีฟรี
พาคุณแม่ไปใช่ไหมคะ
ครับ ก็ลองดูนะครับมีกิจกรรมให้คู่แม่ลูกได้เข้าร่วมกันหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นร่วมปลูกต้นศรีมหาโพธิ์
โอ้ยตายตาย เก่งกว่าชูอีกอ่ะ
ตรวจสุขภาพไหน
เนี่ยเล่นฮูลาฮูปได้ด้วยอ่ะ
เอาคุณชุบคุณเล่นฮูลาฮูปไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อ
มันร่วง มันร่วงลงมาหมดเลย
คุณต้องไปบริหารเอวกว่านี้
ขนาดช้างเล่นเราก็ยังไม่มีเอวเลยไม่ต้องเล่นละ
อ่ะใครที่ยังไม่มีโปรแกรมนะครับ
ค่ะ
วันแม่นี้ก็ลองไปที่สวนนงนุชพัทยาได้
ไม่ไกลด้วยนะคะห่างจากกรุงเทพไม่เท่าไหร่เองนะคะไม่ถึง100
ครับ
กิโลเองนะ
ครับ
ช่วงนี้มาดูกันที่ผลงานของเด็กๆกันบ้างนะคะพาไปดูกันที่จังหวัดมหาสารคามเขามีการนำวัสดุนะคะที่เหลือใช้เนี่ยแหละค่ะมาประยุกต์ดัดแปลงนะคะแล้วก็ทำให้มันมีมูลค่าต่อยอดขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ตอนนี้เขาบอกว่าไอเดียเนี่ยแบบว่าประชันกันสุดๆเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะซึ่งคนที่จัดงานนี้ขึ้นนะคะก็คือสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่จังหวัดมหาสารคามนะคะเขาไปร่วมไม้ร่วมมือกันค่ะกับทางด้านของสถานศึกษาส่งเสริมพลังความคิดสร้างสรรค์เยาวชนนะคะจัดการประกวดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ประจำปีเลยนะ
ครับ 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 ครับ
ก็เป็นการคัดเลือกผลงานในแต่ละประเภทนะคะเพื่อที่จะเข้า ประกวดชิงถ้วยประธานนะคะของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศิระพระวรชายาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ซึ่งปีนี้เขาแบ่งการประกวดออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะก็คือประเภทของใช้ภายในบ้าน
ครับ
แล้วก็ประเภทเครื่องแต่งกายจากวัสดุเหลือใช้ค่ะ
อ๋อ นึกว่าประเภทของใช้ในบ้านและของใช้นอกบ้าน
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อันนั้นมันถือว่าเป็นของใช้เหมือนกันไม่ใช่ของตกแต่งนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นรุ่นประถมศึกษามัธยมศึกษาอาชีวศึกษาปวชเนี่ยนะคะแล้วก็ระดับอุดมศึกษาหรือว่าปวสเนี่ยแหละค่ะก็มีสถานศึกษาส่งผลงานถึง27ทีมนะคะแต่ละทีมก็ไอเดีย สุดล้ำนะคะเขาบอกว่าผุดไอเดียสิ่งประดิษฐ์สร้างสรรค์สุดเจ๋งเลยแล้วก็คนที่หนักใจสุดงานนี้ก็คือท่านคณะกรรมการเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ
โอ้โห ผมนึกว่าผู้กำกับเส้น
ไม่ใช่
กรรมการนะ
กรรมการค่ะเพราะว่าไม่รู้จะตัดสินให้ใครเป็นผู้ชนะดีนะคะก็สร้างความหนักอกหนักใจกันไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องมีผู้ชนะเลิศนะคะ
โอเค ครับ
โดยในระดับประถมศึกษานะคะผู้ที่ชนะเลิศได้แก่ผลงานฝาขวดสวยด้วยมือเรานะคะจากนี่จากโรงเรียนพระกุมารมหาสารคามนะคะ ส่วนในระดับมัธยมศึกษานะคะระดับอาชีวะผลงานที่ชนะเลิศก็คือผลงานกระเป๋าลาตรีนะคะจากวิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม และก็อุดมศึกษาเป็นผลงานซีดีแชร์นะคะจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะส่วนประเภทเครื่องแต่งกายจากวัสดุเหลือใช้ก็คือผลงานชุดสานฝันนะคะจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
นะครับ
มันเยอะมากไง คืออยากให้คือจริงๆก็อยากจะซูมมาแต่ว่ามันเยอะมากอยากให้เห็นทั่วงานเลย
ครับ ไปต่อกันอีกหนึ่งที่นะครับที่จังหวัดพิษณุโลกอันนี้เป็นเรื่องของการค้นพบ
ค่ะ
ทางประวัติศาสตร์มานะครับมีการพบโลงศพและกระดูกมนุษย์โบราณนะครับจำนวน 5 โลงภายในบึงตะเคงนะครับอำเภอบางระกำนะครับซึ่งเป็นพื้นที่กักเก็บน้ำในโครงการบางระกำโมเดลนะครับคาดว่ามีอายุเก่าแก่หลายร้อยปีนะครับชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างก็เดินทางไปดูนะครับและก็
ค่ะ
จุดธูปเทียนกราบไหว้บูชานะครับทางด้านคุณสมหมายภาษีผู้ใหญ่บ้านนะครับบอกว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นบึงเก่าแก่ขนาดใหญ่นะครับแต่ก่อนมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
3,000 ไร่ปัจจุบันเหลือเพียง
อืม
2,000 กว่าไร่นะครับทางรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณไปขุดเป็นที่กักเก็บน้ำในโครงการบางระกำโมเดลนะครับส่วนการขุดพบโลงศพ
ค่ะ อืม
ไม้ตะเคียนยุคเก่าเนี่ยครั้งแรกเนี่ยขุดพบในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี
ค่ะ
2556 จำนวน 3 โลงจึงได้ร่วมกันทำศาลเพียงตาให้นะครับซึ่ง
อืม
โลงศพไม้ตะเคียนดังกล่าวเนี่ยยังมีสภาพที่สมบูรณ์
อุ้ย
นะครับต่อมา วันที่2ถึง3ที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 วันที่ผ่านมานี้นะครับคนงานขับรถแบ็คโฮเนี่ยได้ขุดพบโลงศพอีก2โลงด้วยกันนะครับพร้อมกับมีกระดูกแหมนี่
ค่ะ
ริวกับเจนยังไม่มานะ
เรื่องนี้เร็วจะไม่ยุ่งนะคะแต่ว่าเจสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างค่ะ
นะครับเขาบอกว่าค้นพบโลงศพอีก2โลงนะครับพร้อมกับมีกระดูกคนอยู่ภายในด้วย
ค่ะ โอ้
ซึ่งสภาพกระดูกเนี่ยบางส่วนยังสมบูรณ์นะครับโดยเฉพาะ กรามมีฟันเห็นชัดเจนนะครับจึงได้นำไปเก็บเอาไว้บริเวณที่เดียวกันนะครับคาดว่าโลงศพที่พบน่าจะมีอายุกว่า700ปีก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะ โอ้น่ากลัวเนาะ เกิดใครไปแล้วมีอะไรขอติดตามกลับบ้านไปด้วยทำไง
อาจจะเป็นการค้นพบทางประวัติศาสตร์ก็ได้700ปีนี่ตั้งแต่สมัยอยุธยานู่น
ค่ะ โอ้ยาวนานมากนะคะก็ยังมีสภาพสมบูรณ์นะคะก็รอกรมศิลปากรไปตรวจสอบนะคะ
ครับ ครับ
ปิดท้ายเบรกแรกวันนี้นะคะจะพาไปดูเรื่องสีสันกันบ้างเรื่องของการตำส้มตำ
ตำส้มตำนี่ก็ดูกันอยู่บ่อยๆ
โอ้โหแต่ว่าลีลาที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะเสด็จดวงมาก
ที่นี่เขาคกตำสากหรือยังไง
ไม่ใช่เอาสากตำครกนี่แหละค่ะแล้วก็ใส่มะละกอลงไปด้วยนะคะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เขาบอกว่าตำกันเนี่ยเรียกว่าครกแทบแตกกันเลยทีเดียวสีสันสุดมันนะคะไปติดตามกันค่ะ
ครับ ครับ อยากเห็นแล้ว ครับ ครับ
ลีลาการตำส้มตำของแต่ละกลุ่มอำเภอนี้สุดๆกันไปเลยละค่ะคุณผู้ชม ย้ายไปโยกมาตำไปได้ ไม่เกรงใจคู่ต่อสู้กันเลยละค่ะ ในการแข่งขันตำส้มตำลีลารสแซ่บในงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ทางจังหวัดสุรินทร์เขาได้จัดขึ้นค่ะ โดยกติกาการแข่งขันก็คือ ให้ส่งตัวแทนแต่ละอำเภอ อำเภอละ 3 คนด้วยกัน สลับปรับเปลี่ยนการตำส้มตำภายในเวลา 25 นาทีค่ะ ซึ่งอุปกรณ์นะคะประกอบไปด้วย ครก สาก เครื่องปรุง น้ำมะนาว น้ำมะขาม น้ำปลา น้ำตาล ทุกอย่างนั้นทางผู้เข้าแข่งขันต้องหามาเองค่ะ และแต่ละทีมนะคะก็งัดเอาลีลาท่าเด็ดๆ มาประชันกันสมันหยดเลยล่ะค่ะ และที่โดดเด่นไม่แพ้กันก็คือ กองเชียร์ของแต่ละทีมนั้น ก็ยกเอาลีลาท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาแข่งขันกัน เริ่มกันที่เปิดเพลงช้าและเพลงเร็วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกทีมก็งัดเอาลีลาท่าเด็ดในการตำส้มตำมาประชันความอร่อยกัน และในที่สุดเราก็ได้ทีมชนะเลิศ นั่นก็คืออำเภอรัตนบุรีค่ะ แหม ไม่รู้ว่าส้มตำจะอร่อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยท่าเต้นแต่ละทีมนั้นแซ่บอิหลีเด้อค่ะเด้อ
ต้องบอกว่าส้มตำครกนี้รสชาติคงจะจัดจ้านเหมือนท่าเต้นนะ
โอ้โห เห็นแล้วเอวจะเคล็ดแทน โอโยกเข้าไปได้ไม่กลัวหลุดเนาะ
เขาแข็งแรงอะซ้อมมาดีนะครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมานี่แหละเมืองไทยนะครับจะพาไป
ค่ะ เที่ยววัดใช่ไหม
ไหว้พระบรมธาตุเจดีย์
ใช่แล้วนะคะที่จังหวัดเพชรบูรณ์
นะครับที่ ครับ
ค่ะ จะสวยงามแค่ไหนช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ครับ